สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้พวกเราก็ขอพาทุกคนกลับมาอยู่กับการสปอยหนังเหมือนเดิม ซึ่งในส่วนของหนังที่เราจะนำมาสปอยกันในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Pacific Rim สงครามอสูรเหล็กนั่นเองครับ ตัวหนังจะเล่าเรื่องราวของโลกที่ถูกสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์เข้ารุกราน โดยที่ผู้คนก็จะเรียกสัตว์ประหลาดเหล่านั้นว่าไคจู และพวกเขาก็จะแบ่งประเภทของพวกมันตามความอันตราย ซึ่งจากความร้ายกาจของเจ้าอสูรพวกนี้ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ฝั่งมนุษย์ต้องหาทางตอบโต้พร้อมกับจัดการกับพวกมันเพื่อไม่ให้โลกใบนี้สูญสิ้นลงไป และแล้วทางออกที่จะสามารถจัดการกับเจ้าไคจูพวกนี้ได้ มันก็คือการที่ทางฝั่งมนุษย์ต้องสร้างอสูรเหล็กของพวกเขาขึ้นมาต่อสู้นั่นเอง สุดท้ายมนุษย์จะสามารถเอาชนะภัยพิบัติในครั้งนี้ไปได้หรือไม่ รวมถึงเหตุการณ์ในหนังเรื่องนี้มันจะจบลงยังไง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปรับชมรับฟังการสปอยกันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เริ่มเรื่องมาโดยการถูกอธิบาย ว่าโลกได้ถูกบุกรุกจากสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่พวกเขาเรียกว่าไคจูมาตลอด ซึ่งในการบุกรุกครั้งแรกทางฝั่งมนุษย์ก็สามารถจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ตัวนี้ลงไปได้ แต่พวกเขาก็ต้องใช้ยุทโธปกรณ์ทั้งหมด รวมถึงใช้เวลานานถึง 6 วัน นั่นก็เลยทำให้มีการสูญเสียจากเรื่องนี้เป็นอย่างมาก อีกทั้งพวกไคจูยังคอยบุกรุกขึ้นมาบนโลก ผ่านประตูมิติที่อยู่ก้นมหาสมุทรอยู่ตลอด นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้มนุษย์โลกต้องหันมาร่วมมือกัน เพื่อทำการสร้างอาวุธที่ใช้สำหรับต่อกรกับเจ้าพวกนี้ จนในท้ายที่สุด พวกเขาก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีที่มีชื่อว่าเยเกอร์ เป็นโครงการสร้างหุ่นเหล็กขนาดยักษ์พร้อมกับใช้มนุษย์เป็นคนบังคับหุ่นยนต์พวกนี้เข้าต่อสู้กับไคจู แต่แล้วการที่ต้องบังคับเยเกอร์เหล่านี้ร่างกายก็ต้องรับภาระหนักมากๆ พวกเขาก็เลยลดความเสี่ยงในเรื่องนี้ โดยการเพิ่มคนขับเป็น2คน และให้พวกเขาทำการลิงก์สมองพร้อมกับระบบประสาทเข้าด้วยกัน ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้แล้วนักขับ2คนก็เลยสามารถบังคับเยเกอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง หลังจากนั้นหนังก็จะได้ตัดภาพมาที่2พี่น้องนักขับเยเกอร์ โดยทางฝั่งคนน้องที่ดูกระตือรือร้นเขาก็มีชื่อว่าราลีส่วนคนพี่ที่ดูสุขุมมากกว่าเขาก็มีชื่อว่าแยนซี ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ ปรากฏว่าได้มีสัญญาณเตือนบ่งบอกว่าไคจูได้บุกรุกขึ้นมา ทั้งสองคนที่เป็นนักขับเยเกอร์เลยต้องเตรียมตัวไปจัดการกับเจ้าไคจูตัวนั้น และด้วยความที่สองพี่น้องคู่นี้สนิทสนมกันมากๆ ในตอนที่พวกเขาเชื่อมต่อกันเพื่อขับเยเกอร์ มันเลยทำให้การเชื่อมต่อของพวกเขาค่อนข้างมีประสิทธิภาพพอสมควร ทั้งราลีและแยนซีทั้งคู่ได้สวมอุปกรณ์ และก็ได้เข้าไปในห้องควบคุม พร้อมกับลงไปที่ตัวหุ่น โดยในส่วนของหุ่นเยเกอร์ที่ทั้งสองคนกำลังขับอยู่นั้น เจ้าหุ่นตัวนี้ก็มีชื่อว่ายิปซีแดนเจอร์ เป็นเยเกอร์ที่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้สูงเอามากๆ และหลังจากที่ทั้งคู่เตรียมการทุกอย่างเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ถูกปล่อยตัวไปที่มหาสมุทรเพื่อตรงไปจัดการกับเจ้าไคจูที่บุกรุกขึ้นมาจากประตูมิติ โดยที่ในตอนนี้พวกเขาก็มีหัวหน้าเป็นชายที่มีชื่อว่าสเต็กเทอร์เพนเทคอสคอยสั่งการภารกิจของพวกเขาในครั้งนี้นี่เอง หลังจากที่หุ่นยิปซีแดนเจอร์ถูกปล่อยตัวออกไปแล้วเพนเทคอสเขาก็ได้สั่งให้ทั้งคู่คอยปกป้องชายฝั่งไว้ให้ได้ แต่แล้วในตอนที่สองพี่น้องถูกปล่อยตัวออกไป พวกเขาก็จับสัญญาณได้ว่าในจุดที่มีไคจูบุกรุก ตรงจุดนั้นยังมีเรือลำหนึ่งติดอยู่เลย และด้วยความที่สองพี่น้องเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจและระห่ำพอสมควร พวกเขาก็เลยเลือกฝ่าฝืนคำสั่งของเพนเทคอสทำการเข้าไปช่วยเหลือเรือประมงลำนั้น ก่อนที่ผู้คนบนเรือจะถูกเจ้าไคจูตัวนี้เล่นงาน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาได้ทันเวลาพอดี และหลังจากที่ทั้งคู่ช่วยเหลือเรือประมงลำนี้ไปแล้ว พวกเขาก็ได้ตรงเข้าไปเล่นงานเจ้าไคจูตัวที่ว่า ซึ่งจากความสามารถของหุ่นยิปซีแดนเจอร์บวกกับการประสานงานของสองพี่น้องที่ดีเยี่ยม พวกเขาก็เลยสามารถรับมือเจ้าไคจู แถมยังสามารถจัดการกับมันลงไปได้ด้วยปืนพลาสมาที่ติดอยู่ที่แขน นั่นเลยทำให้ทั้งสองคนดีใจมากๆ เพราะว่าเจ้าไคจูตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 5 แล้วที่พวกเขาจัดการได้ แต่ทว่าในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังดีใจอยู่นั้น ปรากฏว่าผู้ช่วยที่มีชื่อว่าเทนโด เขาก็ยังจับสัญญาณชีพของเจ้าไคจูตัวนั้นได้อยู่ทำให้อีกไม่นานนัก เจ้าไคจูที่ถูกเรียกว่าไนเฮดตัวนี้ มันก็ได้กระโจนขึ้นมาจากน้ำพร้อมกับได้ใช้หัวที่แหลมของมันฉีกกระชากแขนข้างหนึ่งของยิปซีแดนเจอร์ออกไป อีกทั้งมันก็ยังได้โจมตีเข้ามาในตัวหุ่นเรื่อยๆ และสุดท้ายมันก็ได้ดึงร่างของแยนซี่ผู้เป็นพี่ชายออกไปด้านนอกทำให้ราลี่ผู้เป็นน้องที่ได้เห็นแบบนี้เขาก็ตกอยู่ในสภาพที่สิ้นหวังมากๆ แต่แล้วราลี่ก็ยังใช้แรงเฮือกสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ทำการใช้ปืนพลาสมาจากอีกข้างยิงจัดการกับเจ้าไคจูตัวนี้ แต่แล้วหลังจากที่เขาได้ทำแบบนั้นลงไป ปรากฏว่าทั้งสัญญาณของยิปซีแดนเจอร์แล้วก็เจ้าไคจูได้หายไปจากเรดาร์ทำให้ทางฝั่งเพนเทคอสไม่รู้เลยว่าตอนนี้พวกเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ถือว่ายังโชคดีที่ราลี่เขายังสามารถรอดมาได้ แถมราลี่ก็ยังได้บังคับเยเกอร์เพียงคนเดียว กลับมาที่ชายฝั่งได้อย่างปลอดภัยอีก ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มันน่าเหลือเชื่อมากๆ แต่ทว่าหลังจากที่บรรดาเยเกอร์พ่ายแพ้กับไคจูอยู่บ่อยครั้งทำให้หลังจากนั้น 5 ปีต่อมาทางรัฐบาลก็มีมติเห็นว่า พวกเขาจะยุบโครงการเยเกอร์ทั้งหมดทิ้งไป และนำงบทั้งหมดไปทุ่มให้กับการสร้างกำแพงเพื่อป้องกันไคจูดีกว่า จากคำสั่งนี้เลยทำให้องค์กรเยเกอร์ของเพนเทคอสจะเหลือเวลาอยู่ต่อเพียงแค่อีก 8 เดือนเท่านั้น ส่วนอีกด้านหนึ่งทางฝั่งราลี่ที่รอดตายจากเหตุการณ์ 5 ปีก่อนมาได้ ในตอนนี้เขาก็ได้กลายมาเป็นคนงานสร้างกำแพง ที่แทบจะไม่เหลือราศีของนักขับเยเกอร์อยู่เลย และถึงแม้ว่าทางฝั่งมนุษย์ยังคงมีปัญหากับเรื่องนี้อยู่ พวกเขาก็ยังจำเป็นต้องรับมือกับไคจูที่บุกรุกมาอยู่เหมือนเดิม ซึ่งในตอนนี้เยเกอร์ที่รับหน้าที่จัดการกับเจ้าไคจูพวกนั้น ที่เมืองนี้ก็มีเยเกอร์ที่มีชื่อว่าสไตเกอร์ยูเลกาคอยจัดการอยู่ แต่นักขับของสไตเกอร์ยูเลกาที่มีชื่อว่าชักเขาก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยชอบราลี่ที่เป็นนักขับรุ่นพี่สักเท่าไหร่ เพราะว่าในการสัมภาษณ์ชักเขาก็ได้กล่าวโทษว่าเหตุผลที่โครงการเยเกอร์ต้องตกต่ำลงแบบนี้ มันก็มีเหตุผลมาจากพวกนักขับที่ไร้ความสามารถนั่นเอง ทางด้านลาลี่ที่กำลังเฝ้ามองเรื่องนี้ผ่านทีวีอยู่นั้น จู่ๆเพนเทคอสเขาก็ได้นั่งฮอตรงมาที่นี่ ซึ่งเหตุผลที่เพนเทคอสเขามาหาราลี่แบบนี้ มันก็เป็นเพราะว่าเขาตั้งใจจะมาชวนราลี่กลับไปเป็นนักขับเยเกอร์เหมือนเดิม แต่ทางฝั่งราลี่เขาก็ไม่อยากกลับไปทำแบบนั้นแล้ว เนื่องจากในตอนที่พี่ชายของเขาถูกจัดการ ในตอนนั้นทั้งสองคนก็เชื่อมต่อกันอยู่ มันก็เลยทำให้ราลี่ได้รู้ว่าตอนนั้นพี่ชายเขาสิ้นหวังและหวาดกลัวแค่ไหน แต่แล้วด้วยความที่โลกก็แทบจะไม่มีนักขับเยเกอร์เหลืออยู่เลย สุดท้ายเพื่อที่จะปกป้องโลกใบนี้ไว้ ราลี่เขาก็ได้ยอมเปลี่ยนใจเดินทางกลับไปกับเพนเทคอสด้วย และหลังจากที่ทั้งคู่กลับมาถึงฐานที่มั่นของโครงการเยเกอร์แล้ว ราลี่เขาก็ได้เจอเข้ากับมาโกะโมริ หญิงสาวที่เป็นเจ้าหน้าที่คนสำคัญของที่นี่ อีกทั้งเขาก็ยังได้เจอเข้ากับดรนิวตันและกอตลีฟนักวิทยาศาสตร์ที่คอยวิจัยเรื่องราวของไคจูอยู่ที่นี่ด้วย ต่อมาเพนเทคอสก็ได้พาราลี่เดินเข้ามาในโรงเก็บเยเกอร์ พร้อมกับเขาก็ได้อธิบายว่าอีก 14 วัน พวกไคจูจะบุกโจมตีอีกครั้งหนึ่ง แถมในตอนนี้เององค์กรเยเกอร์ของพวกเขาก็เหลือหุ่นเพียงแค่ 4 ตัวแล้ว เรียกได้เลยว่าโครงการเยเกอร์ในตอนนี้อยู่ในจุดที่ตกต่ำเอามากๆ ในส่วนของหุ่นเยเกอร์ที่มีตัวแรกก็จะเป็นหุ่นที่มีชื่อว่าคริมสันไต้ฝุ่นเป็นหุ่นบังคับแบบ 3 คนจากทางจีน ถือว่าเก่งอันดับต้นๆของหุ่นเยเกอร์เลยก็ว่าได้ ถัดมาก็จะเป็นหุ่นรุ่นเก่าที่สุดที่ชื่อว่าเชอร์โนอัลฟาแต่ถึงแม้ว่าหุ่นนี้จะเป็นหุ่นที่เก่ามากๆแต่ด้วยคู่หูนักขับที่มีประสิทธิภาพของหน่วยลาดตระเวนไซบีเรียนนั่นเลยทำให้เชอร์โนอัลฟาเป็นหุ่นที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งเลยและต่อมาหุ่นตัวที่ 3 ก็จะเป็นหุ่นที่มีชื่อว่าสไตรเกอร์ยูเลกาเป็นเยเกอร์ที่ราลี่เคยเห็นในทีวีมาก่อนหน้านี้และก็ถือว่าหุ่นตัวนี้เป็นหุ่นที่ล้ำสมัยและแกร่งที่สุดที่พวกเขามีอีกทั้งนักขับก็ยังเป็น2พ่อลูกแฮนเซนที่มากประสบการณ์มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่หุ่นตัวนี้จะเป็นหุ่นที่เก่งที่สุดนั่นเองทางฝั่งเพนเทคอสดูเหมือนว่าในตอนนี้เขาก็จะมีแผนการในการจัดการกับพวกไคจูซึ่งแผนการของเพนเทคอสก็คือในอีก 14 วันสไตรเกอร์ยูเลกาไปหย่อนลงในประตูมิติที่พวกไคจูพากันบุกขึ้นมาซึ่งถ้าเกิดทำสำเร็จพวกเขาก็จะสามารถหยุดยั้งการลุกลานของไคจูได้ทว่าการที่พวกเขาจะฝ่าไปถึงตรงจุดนั้นทั้งตัวของราลี่และหุ่นอีก2ตัวที่เหลือพวกเขาก็จะต้องคอยคุ้มกันสไตรเกอร์ยูเลกาเพื่อให้2พ่อลูกแฮนเซนไปถึงตรงจุดนั้นนั่นเองเพนเทคอสเขาได้พาราลี่มาฟังแผนการนี้กับดร.ก็อตลีฟแต่ในระหว่างนั้นนิวตันก็ได้แย้งขึ้นมาว่าเจ้าแผนการนี้มันมีข้อมูลน้อยเกินไปซึ่งถ้าเกิดเป็นเขาเองเขาก็จะเชื่อมต่อเข้าไปในสมองของพวกไคจูเพื่อตรวจสอบดูว่าเจ้าพวกนี้มันมีที่มายังไงกันแน่แต่แล้วด้วยความที่แผนการของดร.นิวตันมันก็ดูเพ้อฝันจนเกินไปเพนเทคอสเขาก็เลยเลือกจะใช้แผนของดร.ก็อตลีฟเหมือนเดิมและหลังจากที่ราลี่เขาได้รู้แผนการทั้งหมดแล้วมาโกะก็ได้พาพระเอกของเราไปส่งที่ห้องและก็ดูเหมือนว่ามาโกะจะชอบในตัวของราลี่ไม่น้อยเลยเนื่องจากราลี่เขาก็เป็นนักขับที่มีชื่อเสียงมากๆแต่พอได้มาอยู่ต่อหน้าชายคนนี้มาโกะเธอก็ทำท่าทีไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ทว่ายังไงซะเธอก็อยากเป็นนักขับยิปซีแดนเจอร์คู่กับราลี่แถมพอราลี่ได้รู้ว่ามาโกะทำการทดสอบผ่านมาตั้ง51 ครั้งแล้วเขาก็เลยมั่นใจว่ามาโกะน่าจะเป็นคนที่มีคุณสมบัติมากที่สุดแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเพนเทคอสก็ไม่อนุญาตให้มาโกะไปร่วมการคัดเลือกเป็นนักขับยิปซีแดนเจอร์เนื่องจากมาโกะเธอก็เป็นบุคลากรคนสำคัญอีกทั้งเธอก็ยังมีความแค้นกับพวกไคจูมากจนเกินไปซึ่งเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นผลร้ายกับตัวเธอแน่ๆสุดท้ายในวันคัดเลือกมาโกะเธอเลยทำได้แค่ยืนดูอยู่เท่านั้นแต่ทว่าในระหว่างที่ลาลี่เขากำลังทำการทดสอบคนอื่นๆอยู่พระเอกของเราก็ได้พูดดูถูกมาโกะที่ยืนอยู่ข้างๆเพนเทคอสโดยที่เขาก็ได้บอกไปว่าตัวมาโกะคอยแต่จะทำท่าทีไม่พอใจในระหว่างที่เขาต่อสู้และถ้าเกิดเธอไม่พอใจขนาดนั้นเธอก็มาทดสอบกับเขาเองเลยไหมล่ะในตอนแรกเพนเทคอสก็ไม่อยากให้มาโกะลงมาทดสอบกับราลี่สักเท่าไหร่แต่ในท้ายที่สุดเขาก็ทนคำเย้ยหยันของชายคนนี้ไม่ไหวเพนเทคอสเขาก็ได้สั่งให้มาโกะลงมาจัดการกับราลี่ซะเลยและแล้วพอทั้งสองคนได้เข้ามาประลองฝีมือกันปรากฏว่าฝีมือการต่อสู้ของทั้งคู่มันก็สูสีกันมากๆแถมในจังหวะสุดท้ายก็ยังเป็นฝั่งของมาโกะที่สามารถเอาชนะได้อีกทำให้เมื่อเหตุการณ์มันจบลงแบบนี้ราลี่เขาก็เลยเสนอชื่อของมาโกะให้กับเพนเทคอสซึ่งเขาก็มั่นใจว่ามาโกะเนี่ยเหมาะกับเขาที่สุดแล้วแต่ทว่าทางฝั่งเพนเทคอสก็ยังไม่อนุญาตให้มาโกะมาเป็นนักขับเยเกอร์ร่วมกับราลี่อยู่ดีและถึงแม้ว่ามาโกะกับราลี่จะพยายามขอร้องขนาดไหนทางฝั่งเพนเทคอสเขาก็ยังเลือกไม่สนใจพร้อมกับปฏิเสธเรื่องนี้ไปเหมือนเดิมอีกด้านหนึ่งทางฝั่งของดร.นิวตันหลังจากที่แผนการของเขาถูกปฏิเสธไปแล้วตัวนิวตันเขาก็ยังไม่ได้ล้มเลิกความคิดนี้แถมเขายังได้ใช้ตัวเองเชื่อมต่อกับสมองของไคจูอีกซึ่งหลังจากที่นิวตันเขาได้ลองเชื่อมต่อกับพวกไคจูดูปรากฏว่าเขาก็ได้รู้เรื่องอะไรบางอย่างที่มันสำคัญมากๆมาด้วยตัดกลับไปทางฝั่งของเพนเทคอสหลังจากที่เขาเอาเรื่องของมาโกะกลับมาคิดสุดท้ายแล้วเขาก็ได้ตัดสินใจให้มาโกะเป็นนักขับเยเกอร์คู่กับราลี่ไป และก่อนหน้านี้ที่เขาห้ามมาโกะเอาไว้ มันก็เป็นเพราะว่าเพนเทคอสเขาเป็นห่วงผู้หญิงคนนี้เอามากๆ แต่ยังไงซะตอนนี้มาโกะก็เป็นคนที่มีคุณสมบัติมากที่สุด อีกทั้งจากคำพูดของราลี่ที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ เขาก็เลยอนุญาตให้มาโกะไปเป็นนักขับคู่กับราลี่นั่นเอง ส่วนทางด้านราลี่ที่ได้เห็นมาโกะเข้ามาทดสอบความเชื่อมต่อกับเขา ตัวราลี่เขาก็รู้สึกแปลกใจกับเรื่องนี้ไม่น้อย แต่ยังไงซะเรื่องนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แถมหลังจากที่ทั้งคู่ทำการเชื่อมต่อกันดูแล้ว ทั้งสมองและประสาทสัมผัสของทั้งสองคน ก็ถือว่าสามารถเชื่อมต่อกันได้ดีพอสมควรเลย แต่ทว่าด้วยความที่ราลี่เขาเพิ่งกลับมาเป็นเยเกอร์ รวมถึงเขาก็ยังมองเห็นมาโกะเป็นพี่ชายที่เพิ่งจากไปอีก สุดท้ายแล้วก็เลยเป็นฝั่งของราลี่ที่หลุดการเชื่อมต่อออกมาก่อน อีกทั้งในตอนที่เขาหลุดการเชื่อมต่อออกมา ตัวมาโกะก็ยังได้ถูกความทรงจำของตัวเองครอบงำไปอีก และความทรงจำของเธอที่กำลังถูกครอบงำอยู่นั้น มันก็เป็นช่วงเวลาในวัยเด็กที่ครอบครัวของเธอถูกไคจูโจมตี ในตอนนั้นเองมาโกะที่ทำอะไรไม่ได้ เธอเลยทำได้แค่เพียงวิ่งหนีและไปซ่อนตัวแค่นั้น ทว่าสุดท้ายเจ้าไคจูที่ว่ามันก็ตามมาเจอ ซึ่งโดยความกลัวที่เธอมีต่อเจ้าไคจูตัวนี้ มาโกะในวัยเด็กเธอก็ได้ยกมือขึ้นมา แต่ในโลกความจริงมันก็กลายเป็นเธอเปิดการทำงานของปืนพลาสมาเข้า และถ้าเกิดเธอเผลอยิงมันออกไปแล้วก็ มันก็จะสร้างความอันตรายให้กับผู้คนที่อยู่ที่นี่แน่นอน ทางฝั่งของราลี่ที่ได้เห็นแบบนี้ เขาเลยพยายามเรียกสติของมาโกะคืนมา แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลเลย สุดท้ายเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเหลือแล้ว เทนโดเขาเลยได้สั่งให้ทุกคนอพยพหนีออกไป ส่วนตัวเขากับสองพ่อลูกแฮนเซนก็ได้ช่วยกันถอดปลั๊กการทำงานของยิปซีแดนเจอร์ ซึ่งสุดท้ายพวกเขาก็สามารถหยุดหุ่นยิปซีแดนเจอร์ได้อย่างฉิวเฉียด นั่นก็เลยทำให้ในตอนนี้ยังไม่ได้เกิดความเสียหายอะไร แต่ยังไงซะจากการที่มาโกะกับราลี่ก่อเรื่องแบบนี้ ก็เลยทำให้มีหลายคนไม่พอใจกับเรื่องที่ทั้งสองคนก่อขึ้นมา แถมทั้งฝั่งของดรนิวตันที่ทำการเชื่อมต่อกับไคจูก่อนหน้า เขาก็ยังได้บอกกับเพนเทคอสไปอีก ว่าพวกไคจูที่พากันบุกขึ้นมาที่โลก พวกมันก็ล้วนเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ลุกรานโลกโดยเฉพาะ และเหตุผลที่พวกไคจูถูกส่งมาที่นี่ มันก็เป็นเพราะว่าตัวผู้สร้างพวกมันต้องการกวาดล้างสิ่งมีชีวิตบนโลก เพื่อเข้ามายึดครองโลกใบนี้ แต่เนื่องจากสมองที่ดรนิวตันทำการเชื่อมต่อเข้าไป มันเป็นสมองที่ตายไปแล้ว ดรนิวตันเขาก็เลยอยากได้สมองเป็นๆเพื่อทำการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งทางด้านเพนเทคอสที่ได้ฟังเรื่องนี้ เขาก็เลยบอกให้ดรนิวตันไปติดต่อกับชายที่มีชื่อว่าฮันนิบาลชอลชายที่ทำการขายชิ้นส่วนพวกไคจูอยู่ในตลาดมืด เพราะว่าฮันนิบาลก็น่าจะมีของที่ดรนิวตันต้องการอยู่แน่นอน ตัดภาพกลับมาที่ลาลี่และมาโกะหลังจากที่ผ่านเรื่องราวก่อนหน้านี้มา โดยความที่ชักเขาก็ไม่ค่อยชอบหน้าราลี่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว บวกกับเรื่องที่ทั้งคู่เพิ่งก่อมาก่อนหน้านี้ ชักเขาก็เลยเข้ามาเหยียดหยามทั้งสองคนอย่างหนักหน่วง โดยเฉพาะมาโกะที่เปรียบเสมือนต้นเรื่อง ชักก็ได้พูดเหยียดหยามเธอเป็นพิเศษทำให้ราลี่ที่ทนฟังต่อไปไม่ไหวก็เลยเข้ามาเล่นงานชัก และถึงแม้ว่าทางฝั่งชักจะพยายามตอบโต้ แต่เขาก็ไม่สามารถต่อกรกับราลี่ได้เลย โชคยังดีที่เพนเทคอสกับเฮิร์กพ่อของชักได้เข้ามาห้ามไว้ซะก่อน เรื่องราวการทะเลาะกันระหว่างทั้งคู่เลยจบลงแค่ตรงนี้ ทางด้านเฮิร์กเขาก็ได้เรียกลูกชายตัวเองไปอบรมอยู่ยกใหญ่ ส่วนทางด้านเพนเทคอสเขาก็มาจัดการกับราลี่และมาโกะ ซึ่งจากเรื่องที่เกิดขึ้นเพนเทคอสเขาก็ได้สั่งยกเลิก เรื่องที่เขาอนุญาตให้มาโกะเป็นนักขับเยเกอร์ ทางฝั่งราลี่ที่ได้เห็นเพนเทคอสตัดสินใจแบบนี้ เขาก็เลยพูดเรื่องความทรงจำของมาโกะขึ้นมา เนื่องจากในตอนที่ทั้งสองคนได้เชื่อมต่อกัน ราลี่เขาก็ได้เห็นว่าเยเกอร์ที่มาช่วยชีวิตมาโกะไว้ก็เป็นตัวของเพนเทคอสนี่แหละที่เป็นนักขับและจากเรื่องนี้ลาลี่เขาก็เลยคิดว่าเพนเทคอสเขาคงเป็นห่วงมาโกะจนเกินไปถึงได้สั่งแบบนี้ลาลี่เขาเลยพยายามขอร้องให้ชายตรงหน้าเปลี่ยนใจแต่สุดท้ายเพนเทคอสก็เลือกตัดสินใจทำแบบเดิมแถมเขาก็ยังเกือบเล่นงานลาลี่ที่มาตอแยกับเขาด้วยนั่นก็เลยทำให้ลาลี่ต้องล้มเลิกความตั้งใจที่จะช่วยมาโกะลงไปซึ่งต่อมาหลังจากนั้นไม่นานพวกไคจูมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาตามช่วงเวลาที่ได้คาดการไว้อีกทั้งไคจูที่ปรากฏตัวขึ้นมายังเป็นระดับ 4-2 ตัวทางด้านเพนเทคอสที่เห็นแบบนี้เขาเลยสั่งให้ไต้ฝุ่นคิมสันเชอร์โนอัลฟาและสไตรเกอร์ยูเลกาออกปฏิบัติการในทันทีเลยหุ่นทั้ง3ตัวได้ออกปฏิบัติภารกิจตามคำสั่งของผู้บัญชาการโดยที่ไต้ฝุ่นคิมสันและเชอร์โนอัลฟาก็รับหน้าที่เป็นแนวหน้าคอยจัดการกับพวกไคจูที่บุกขึ้นมาส่วนสไตรเกอร์ยูเลกาก็จะรับหน้าที่อยู่แนวหลังเพื่อคอยปกป้องเขตชายฝั่งทั้งหมดเอาไว้แต่แล้วในตอนที่หุ่นทั้ง3ตัวไปถึงจุดประจำการปรากฏว่าเจ้าไคจูที่เผยตัวขึ้นมามันก็แข็งแกร่งมากๆและถึงแม้ว่าไต้ฝุ่นคริมสันกับเชอร์โนอัลฟาจะพยายามต่อกรกับมันขนาดไหนแต่ด้วยความร้ายกาจของเจ้าไคจูตัวนี้ก็เลยเป็นฝั่งของไต้ฝุ่นคริมสันที่ถูกจัดการลงไปก่อนส่วนเชอร์โนอัลฟาที่ถูกกรดของเจ้าตัวนี้เล่นงานพวกเขาก็ยังได้ถูกเจ้าไคจูร่างยักษ์อีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเล่นงานพวกเขาอีกทั้งฝั่งสองพ่อลูกแฮนเซนที่ได้เห็นแบบนี้พวกเขาก็ไม่สามารถปล่อยให้เชอร์โนอัลฟาถูกจัดการไปแบบนี้ได้สองพ่อลูกเลยเลือกเดินเข้ามาเพื่อจะจัดการกับเจ้าไคจูพวกนี้แต่แล้วไซเกอร์ยูเลกาก็ได้ถูกเจ้าไคจูหางยาวขวางทางไว้ก่อนอีกทั้งเจ้าไคจูอีกตัวก็ยังได้ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาซึ่งนั่นก็ได้ทำให้สไตรเกอร์ยูเลกาหยุดการทำงานไปรวมถึงฐานที่มั่นของกองทัพเยเกอร์ด้วยทำให้เมื่อเป็นแบบนี้พวกเขาเลยมีทางเลือกทางเดียวที่เหลืออยู่ซึ่งทางเลือกนั้นก็คือการส่งยิปซีแดนเจอร์หุ่นรบระบบ manual ที่ใช้พลังงานจากนิวเคลียร์ทำให้หุ่นตัวนี้ไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นทางเลือกเดียวแล้วที่เพนเทคอสเหลืออยู่นั่นเองอีกด้านหนึ่งทางฝั่งของดรนิวตันหลังจากที่เขาได้เจอกับฮันนิบาลเชาพอเขาได้เล่าเรื่องราวการทดลองของเขาให้กับฮันนิบาลฟังไปทางด้านฮันนิบาลเขาก็รู้ดีว่าสิ่งนี้มันเป็นหายนะมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยทำเหมือนกับดรนิวตันและด้วยความที่สมองของทั้งสองฝ่ายเชื่อมต่อกันมันก็เลยทำให้ทางฝั่งพวกไคจูก็รู้ว่าทางด้านพวกมนุษย์กำลังตั้งใจจะทำอะไรกันแน่อีกทั้งก็จะมีไคจูออกมาตามล่าคนที่เชื่อมต่อกับพวกมันอีกหมายความว่าอีกไม่นานเจ้าไคจูที่ปรากฏตัวขึ้นมามันก็จะขึ้นมาตามล่าตัวของดรนิวตันแน่ๆฮันนิบาลที่ได้รู้แบบนี้แล้วเขาเลยได้ไล่ตะเพิดดรนิวตันออกไปส่วนทางฝั่งของสไตรเกอร์ยูเรกาที่กำลังจะถูกเจ้าไคจูร่างยักษ์เล่นงานราลีและมาโกะก็ได้ขับยิปซีแดนเจอร์ไปช่วยสองพ่อลูกได้ทันเวลาแต่ทว่าในระหว่างการต่อสู้พวกเขาก็ได้ถูกเจ้าไคจูตัวนี้จับโยนขึ้นมาบนฝั่งทำให้การต่อสู้ของพวกเขาได้เปลี่ยนสถานที่จากมหาสมุทรกลายมาเป็นบนชายฝั่งของทางฮ่องกงแล้วนั่นเองหลังจากนั้นยิปซีแดนเจอร์ก็ได้เข้ามาต่อกรกับเจ้าไคจูระดับ4ตัวนี้ซึ่งในท้ายที่สุดด้วยความสามารถของราลี่และมาโกะพวกเขาก็สามารถใช้ปืนพลาสมาของยิปซีแดนเจอร์จัดการกับเจ้าไคจูร่างยักษ์ตัวนี้ลงไปได้และต่อมาพวกเขาก็ได้ตรงไปจัดการกับเจ้าไคจูอีกตัวหนึ่งที่มันกำลังตามล่าด็อกเตอร์นิวตันอยู่ในตอนนี้ซึ่งพอทั้งสองคนได้ตามมาเจอกับมันแล้วพวกเขาก็ได้เข้าไปเล่นงานมันในทันที โดยในระหว่างการต่อสู้ราลีก็ได้บอกให้มาโกะทำการแช่แข็งหางของมันที่กำลังรัดแขนของพวกเขาอยู่แต่หลังจากที่พวกเขาสามารถจัดการกับหางมันลงไปได้ปรากฏว่าเจ้าไคจูตัวนี้มันก็ได้เข้ามาเล่นงานทั้งสองคนแถมมันยังได้ใช้ขาอันทรงพลังจับยิปซีแดนเจอร์เอาไว้พร้อมกับบินขึ้นไปบนฟ้าที่สูงมากๆแถมในตอนนี้กระสุนปืนพลาสมาก็หมดลงไปแล้วด้วยทว่ามาโกะที่มีความแค้นกับเจ้าไคจูอยู่เต็มเปี่ยมเธอก็ได้เปิดการทำงานของอาวุธดาบที่ติดอยู่ที่ปลายแขนและทั้งสองคนก็ได้ใช้ดาบนี้จัดการสังหารเจ้าไคจูที่กำลังบินอยู่ลงไปได้และถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะตกมาจากจุดที่มันสูงเอามากๆพวกเขาก็ยังได้ใช้แรงส่งจากเตาปฏิกรณ์ทำการลดความเร็วของหุ่นที่กำลังตกลงมาทำให้ในท้ายที่สุดราลี่และมาโกะพวกเขาก็เลยสามารถจัดการกับเจ้าไคจู2ตัวนี้ลงไปได้แถมทั้งคู่ก็ยังปกป้องสไตรเกอร์ยูเลกาไว้ได้ด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆทุกคนในหน่วยต่างชื่นชมสิ่งที่ราลี่และมาโกะทำลงไปไม่เว้นแม้กระทั่งชักและเพนทคอสที่มีอคติกับพวกเขาในก่อนหน้านี้ทว่าในตอนนี้เองทั้งสองคนก็ให้การยอมรับลาลี่และมาโกะแล้วตัดภาพกลับไปทางฝั่งของฮันนิบาลเชาและด็อกเตอร์นิวตันหลังจากที่ไคจูทั้งสองตัวถูกจัดการฮันนิบอลเขาก็ได้พาพรรคพวกมาเก็บกู้ซากของไคจูกลับไปทางด้านด็อกเตอร์นิวตันก็เลยรอพวกฮันนิบาลเก็บกู้สมองของไคจูออกมาด้วยแต่แล้วในระหว่างที่คนพวกนี้กำลังทำงานกันอยู่ปรากฏว่าเจ้าไคจูหางยาวมันก็ได้มีลูกอยู่ในท้องซึ่งลูกของเจ้าไคจูตัวนี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับตรงออกมาเขมือบฮันนิบอลเข้าไปเลยแต่ก็ถือว่ายังโชคดีที่มันได้ถูกสายสะดือรัดคอตายไปก่อนทางฝั่งด็อกเตอร์นิวตันที่ยืนอยู่ไม่ไกลเลยรอดตายมาได้ตัดภาพกลับไปทางฝั่งของกองทัพเยเกอร์กันบ้างถึงแม้ว่ายิปซีแดนเจอร์จะสามารถจัดการกับไคจู2ตัวนี้ลงไปได้แล้วทว่าแผนการของพวกเขาก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปทำให้เมื่อถึงเวลาเพนเทคอสเขาก็ได้สั่งให้หุ่นทั้ง2ตัวที่เหลือออกปฏิบัติการแต่เนื่องจากเฮิร์กบาดเจ็บจากการต่อสู้มาก่อนหน้านี้เพนเทคอสเขาเลยได้ตัดสินใจลงมาขับหุ่นสไตรเกอร์ยูเลกาแทนเฮิร์กพ่อของชักที่เพิ่งจะบาดเจ็บไปและด้วยความที่เพนเทคอสเขาก็เป็นนักขับมากฝีมือมาก่อนขณะที่เขาก็เคยขับเยเกอร์เพียงคนเดียวมาแล้วด้วยในเรื่องของฝีมือและการเชื่อมต่อมันก็เลยไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่ทว่าสิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดมันก็คือสภาพร่างกายของเพนเทคอสที่รับรังสีจากการขับเยเกอร์มาเป็นเวลานานทำให้การขับเยเกอร์ของเขาในครั้งนี้มันก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้ขับเยเกอร์แบบนี้แล้วต่อมาเมื่อทุกคนได้อำลาคนที่รักพร้อมกับเตรียมการทุกอย่างกันจนแล้วเสร็จนักขับทั้ง4คนก็ได้ขึ้นไปบนหุ่นหลังจากนั้นก็ได้บังคับหุ่นทั้งสองตัวนี้ออกไปทำหน้าที่ของพวกเขาส่วนทางด้านดร.นิวตันในตอนนี้เขาก็กำลังจะเชื่อมต่อตัวเขาเองกับสมองของลูกไคจูที่เพิ่งคลอดออกมาเพื่อทำการตรวจสอบดูว่าทางฝั่งไคจูมีแผนการอะไรอยู่กันแน่แต่แล้วดร.กอตลีฟที่เห็นว่าดร.นิวตันกำลังทำแบบนี้ตัวเขาเองก็อาสาจะเชื่อมต่อไปกับดร.นิวตันด้วยเพราะว่าถ้าทำแบบนั้นเขาก็จะสามารถแบ่งเบาภาระทางสมองของดร.นิวตันได้และแล้วเมื่อทั้งสองคนได้เชื่อมต่อสมองกับไคจูอีกครั้งพวกเขาก็ได้รู้ว่าทางฝั่งไคจูรู้แผนการของเพนเทคอสแล้วอีกทั้งพวกมันก็ได้เตรียมการรับมือไว้แล้วด้วยและอีกเรื่องหนึ่งที่มันสำคัญมากๆมันก็คือเรื่องที่ประตูมิติในรอยแยกจะไม่ยอมเปิดออกถ้าเกิดไม่มีไคจูผ่านเข้ามาหมายความว่าต่อให้พวกเขาทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลงไป ถ้าเกิดรอยแยกไม่ได้ถูกเปิดไว้ แผนการของเพนเทคอสในครั้งนี้มันก็จะไร้ค่าไปเลย ในเวลาเดียวกันสไตรเกอร์ยูเลกาและยิปซีแดนเจอร์ก็ได้ถูกส่งตัวออกไปแล้ว แถมในตอนที่พวกเขามาถึงรอยแยก พวกเขาก็ต้องรับมือกับไคจูถึง 3 ตัว โดยที่ 2 ตัวแรกก็เป็นไคจูระดับ 4 ที่ว่องไวมากๆ แถมที่สำคัญตัวสุดท้ายที่ปรากฏตัวขึ้นมา มันก็ยังเป็นไคจูระดับ 5 ที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนเลยด้วย เลยทำให้การที่หุ่นทั้งสองตัวจะรับมือกับไคจูที่อันตรายขนาดนี้ มันก็ดูจะเป็นอะไรที่ตึงมือมากๆแล้ว แถมพอพวกเขาได้รู้เรื่องรอยแยกจากดรกอตลีฟแผนการในครั้งนี้ก็เลยมีเงื่อนไขมากกว่าเดิมไปอีก ทางด้านสไตรเกอร์ยูริกาที่ได้ถูกไคจูระดับ 5 เล่นงาน มันดูเหมือนว่าระบบการทำงานมากกว่าครึ่งมันก็จะเสียไปแล้ว ส่วนทางฝั่งยิปซีแดนเจอร์ที่ต้องรับมือกับไคจูระดับ 4 ถึง 2 ตัว ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะสามารถจัดการกับมันลงไปได้ ตัวหุ่นยิปซีแดนเจอร์ก็เสียหายหนักมากๆเช่นกันทำให้ในตอนที่ทั้งสองคนจะไปช่วยเหลือสไตรเกอร์ยูเรกาเพนเทคอสที่กำลังถูกเล่นงานเขาก็ได้เปลี่ยนแผน โดยที่เขาก็ตั้งใจจะใช้ระเบิดนิวเคลียร์ที่สไตรเกอร์ยูเรกาพกมาด้วย จัดการกับเจ้าไคจูระดับ 5 ตัวนี้ ส่วนเรื่องการปิดรอยแยกก็ให้ราลี่และมาโกะใช้หุ่นยิปซีแดนเจอร์ที่มีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทำการปิดรอยแยกแทนภารกิจของสไตรเกอร์ยูเรกาซะและหลังจากที่เพนเทคอสเขาสั่งเสียทุกอย่างเสร็จแล้ว ทั้งตัวเขาและชักที่เป็นคู่หู ก็ได้ใช้ระเบิดนิวเคลียร์ที่มีอยู่ทำการระเบิดพลีชีพจัดการกับเจ้าไคจูระดับ 5 ตัวนี้ลงไป ส่วนทั้งฝั่งราลี่และมาโกะหลังจากที่การระเบิดมันจบลงไปแล้ว ทั้งสองคนก็ได้ลากซากของไคจูตัวหนึ่งเดินมาที่รอยแยก เพื่อจะใช้เจ้าไคจูตัวนี้เป็นบัตรผ่านในการข้ามรอยแยกไป แต่แล้วในตอนที่พวกเขาบังคับหุ่นมาถึง ปรากฏว่าเจ้าระดับ 5 มันก็ยังไม่ตาย แถมมันก็ยังได้เข้ามาขวางหุ่นยิปซีแดนเจอร์ไว้ด้วย ในตอนนี้เมื่อราลี่และมาโกะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ทั้งสองคนก็เลยได้กระโจนเข้าไปหาระดับ 5 และก็พามันดำดิ่งลงมาสู่รอยแยกด้านล่าง ซึ่งในระหว่างที่กำลังตกลงมา เจ้าไคจูมันก็พยายามจะจัดการกับยิปซีแดนเจอร์ให้ได้ทว่าราลี่เขาก็ได้ใช้เตาปฏิกรณ์ของหุ่นยิงจัดการกับเจ้าไคจูระดับ 5 ตัวนี้ลงไปได้ แต่แล้วจากการโจมตีของมันเมื่อกี้ มันก็ได้ทำให้ระบบออกซิเจนของมาโกะเสียหาย ราลี่ที่เห็นแบบนั้นเขาเลยได้ตัดสินใจดีดมาโกะออกมาก่อน ส่วนตัวเขาเองก็ยังคงอยู่ในหุ่นที่กำลังตกลงไปในรอยแยกด้านล่าง รวมถึงราลี่ก็ยังได้ถอดท่อออกซิเจนของตัวเอง สลับใส่ให้ไปกับมาโกะก่อนหน้านี้ด้วย เลยทำให้ในตอนนี้เขาก็แทบจะไม่มีออกซิเจนเหลืออยู่แล้ว แต่เหตุผลที่ราลี่เขายังคงอยู่ภายในหุ่นอยู่แบบนี้ มันก็เป็นเพราะว่าเขารอเปิดการทำงานของระบบนิวเคลียร์นั่นเอง และต่อมาหลังจากที่หุ่นได้ข้ามรอยแยกมาแล้ว ราลี่ก็ได้เปิดระบบทำลายตัวเอง พร้อมกับที่เขาก็ได้ดีดตัวออกมาจากหุ่น ทันใดนั้นอีกไม่กี่วินาที ระเบิดนิวเคลียร์จากเตาปฏิกรณ์ของยิปซีแดนเจอร์ก็ได้ทำลายฐานที่มั่นของพวกไคจูจนเละไม่เหลือซาก อีกทั้งแผนการในครั้งนี้ก็ยังสามารถปิดรอยแยกลงไปได้ด้วย แต่ถึงแม้แผนการของเพนเทคอสมันจะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ แต่ทว่าราลีที่ดีดตัวออกมาทีหลัง ด้วยความที่ออกซิเจนของเขามันก็ไม่พอ เลยทำให้ชีพจรของเขามันก็ดับไปแล้ว มาโกะที่ไม่ต้องการให้เรื่องมันจบลงแบบนี้ เธอก็เลยได้รีบว่ายน้ำเข้ามาช่วยตัวราลีที่อยู่ภายในแคปซูล แต่พอเธอได้เอาตัวชายคนนี้ออกมา ปรากฏว่าชีพจรของราลีมันก็ยังไม่มีอยู่ดี มาโกะที่เสียใจกับเรื่องนี้มากๆ เธอก็เลยได้ดึงตัวราลีขึ้นมากอดพร้อมกับร้องไห้ไปด้วย แต่ทว่าสุดท้ายปาฏิหาริย์มันก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าตัวของราลีเขาก็ได้สติคืนกลับมา แถมเขาในตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วด้วย ซึ่งทุกคนที่ได้เห็นแบบนั้นก็ต่างพากันดีใจมากๆ โดยเฉพาะตัวของมาโกะที่นั่งอยู่ด้านหน้าของราลี และในท้ายที่สุดทั้งสองคนก็สามารถกอบกู้โลกให้ปลอดภัยจากการลุกรานของพวกไคจูได้แล้ว ทั้งคู่ที่ดีใจมากๆก็ได้เข้ามากอดกันอย่างมีความสุข พร้อมกับที่ตัวหนังเรื่องนี้ได้จบลงไปนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Pacific Rim สงครามอสูรเหล็ก ซึ่งในส่วนของคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.9 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato สูงถึง 72%เลยนะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆ สวัสดีครับ